วันนี้สาธารณภัยที่เกิดขึ้นในบ้านของเราทั้งภัยธรรมชาติและภัยจากฝีมือมนุษย์ กำลังกลายเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่สร้างความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอย่างมหาศาล ไม่ต้องกลัวทีมดับเพลิงกู้ภัย 199 พร้อมดูแลคุณอุ่นใจได้เลยครับ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร หรือทีมดับเพลิงกู้ภัย 199 มีภารกิจในการป้องกันรับมือเพื่อลดความสูญเสียอันเกิดจากวิกฤตสาธารณภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงการเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนอย่างรวดเร็วและฉับไว ด้วยการปฏิบัติงานอย่างบูรณาการของหน่วยงานภายในทุกๆส่วน ที่พร้อมทำงานรับใช้ประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง วันนี้ทีมดับเพลิงกู้ภัย 199 กว่า 2,000 คน พร้อมดูแลความปลอดภัยให้ชาวกรุงเทพอย่างทันท่วงทีทุกที่ทุกเวลาครับ ทีมดับเพลิงกู้ภัย 199 ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังใน 4 ขั้นตอนของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เริ่มจาก การเตรียมพร้อม ด้วยการพัฒนาบุคลากรและเครื่องมือทันสมัยได้มาตรฐาน การป้องกัน ด้วยการร่วมกับชุมชนและองค์กรเอกชนสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังภัย การระงับเหตุเมื่อเกิดภัย เข้าพื้นที่ให้ความช่วยเหลือป้องกันอย่างรวดเร็วและลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นให้มากที่สุด ไปจนถึงการเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนหลังเกิดภัยให้ผู้ประสบภัยกลับคืนสู่ชีวิตปกติโดยเร็ว เพื่อให้ชาวกรุงเทพทุกคนใช้ชีวิตประจำวันอย่างปลอดภัยอุ่นใจและมีความสุขเราจึงเตรียมพร้อมดูแลท่านตลอด 24 ชั่วโมงครับ ทีมดับเพลิงกู้ภัย 199 มีการควบคุมสั่งการและประสานงานที่มีประสิทธิภาพ โดยมีศูนย์รับแจ้งเหตุพระราม 199 ทำหน้าที่รับแจ้งเหตุและสั่งการให้เจ้าหน้าที่เฝ้าประจำสถานีดับเพลิง 35 สถานีหลักและ 15 สถานีย่อย เข้าปฏิบัติการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีเมื่อมีเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้น และในอนาคตอันใกล้นี้จะขยายครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 50 เขตทั่วกรุงเทพ ความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดังนั้นทีมดับเพลิงกู้ภัย 199 ทุกคนจึงต้องเตรียมพร้อมรับมือกับทุกเหตุการณ์ด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยครบครันครับ ทีมดับเพลิงกู้ภัย 199 ต้องมีความพร้อมในทุกด้าน จึงมีการคัดเลือกผู้ที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ด้วยการทดสอบความรู้พื้นฐาน สมรรถภาพด้านร่างกายและจิตใจ จากนั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น พร้อมเข้าปฏิบัติการรับมือสาธารณภัยทุกรูปแบบ เช่น อัคคีภัย อุทกภัย และวาตภัย สารเคมีและวัตถุอันตราย ภัยจากวินาศกรรม รวมถึงการดูแลความปลอดภัยในชีวิตประจำวันต่างๆ ทีมดับเพลิงกู้ภัย 199 พรั่งพร้อมด้วยอุปกรณ์เครื่องมืออันทันสมัยอย่างครบครัน พร้อมเข้าปฏิบัติการระงับเหตุอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะประชาชนทุกคนเปรียบเสมือนนักดับเพลิงคนแรก เราจึงมุ่งสร้างเครือข่ายประชาชนที่แข็งแกร่ง เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันและระงับเหตุให้กับชุมชนของท่านเองครับ ทีมดับเพลิงกู้ภัย 199 พร้อมให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนและเยาวชน ในเรื่องอันตรายจากสาธารณภัย วิธีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้าย และวิธีปฏิบัติตนเมื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เพื่อให้ทุกท่านสามารถป้องกันตนเอง ครอบครัวและชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดแก่ชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างทันเหตุการณ์ แม้ภัยพิบัติจะจบสิ้นลงแต่ภารกิจของทีมดับเพลิงกู้ภัย 199 ยังไม่สิ้นสุดเรายังมีหน้าที่ดูแลช่วยเหลือให้ผู้ประสบภัยสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติโดยเร็วที่สุดด้วยครับ ทีมดับเพลิงกู้ภัย 199 พร้อมให้ความช่วยเหลือเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนทันทีณจุดเกิดเหตุเช่น การมอบถุงยางชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคและเงินช่วยเหลือ และยังมีบริการให้ความช่วยเหลือหลังวันเกิดเหตุสำหรับผู้ประสบภัยที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือณจุดเกิดเหตุด้วย ทุกครั้งที่เกิดเหตุอัคคีภัยหรืออุบัติภัยเรียกใช้ 199 เราพร้อมแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วฉับไวด้วยความห่วงใยต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวกรุงเทพทุกคนครับ